เอา อุ้ย เปิด
เอาจวด
โอ้
คือเขียว
ดีมันแตก แล้วยังหวาน ปลาสดๆ โอ้ย มาเด้อ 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 พ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บได้มา มาเด้อ มาเด้อป้าเด้อ อยู่บ่ล่ะ
เออ ลาวไปไส
ป้านี่ เฮ็ดของ
โอ้
เกี่ยวของ
เฮ็ดของบนบ่
ก็ฮ้อน กินข้าวก็ฮ้อนครับ
ฝั่งทาง
บ่ยับสังกะสีอีก
มันสิเปิดช่อง
ฝั่งทางนี้มีลูกน้องลุงช่างมาอยู่บ่เต้
บ่อยู่
ไปเบิ่งยัง
เราบ่อยู่
เขาอยู่แต่ฝั่งเขาน่ะ
ข้างนอก
เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็รื้อแล้วเอาไปทำ ไปจ่อหน้าห้อง ถ้าจะอยู่ฝั่งนั้นเราก็อยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ลมบ่เข้าเลยแม่นบ่ ตายละบัด
เอาขึ้นมันมีบ่องเหยียบไง เหล็กมันยื่นออกติดกัน
เออ
ติดสังกะสี
เออ เออ เขาก็ต่อออกมาหั่นแหล้ว เอาเหล็กจักสองสามท่อนไปปูพื้น
บ่ได้วางของ
เชื่อมมันแน่นๆ
เชื่อมเขาจม
เอาเฮ็ดจั่งใด๋ซั่น มันบ่พอวางเนาะ
เอาไปลุง มา ตำบักหุ่ง
พระอาจารย์กินแล้วบ่ข้าว
อยู่พุ่น มันทันมาอยู่ ขี้คร้านยามย้ายนะ แดดฮ้อนๆ ว่าบ่อยากติง
หวานหยังลุง
ของแซ่บ
นี่มันก็แตก บ่มีอากาศออกติมันเนี่ย
ลุงนุก เดี๋ยวลุงนุกอยู่ฝั่งไหนเจ้
ข้างบน
เออ ข้างบน
ฝั่งเดียวกัน
ไปแล้วบ่ป้า
มาเด้อป้าเด้อ กินปลาเผา พ่อครัวเต้ย
เชฟเต้ย
เชฟเต้ย
นั่นน่ะ
มาลอง มาลอง ตำ
เอาเลย เอาเลย ตำบักหุ่งกินบ่ได้ดอก เป็นตาเผ็ด
เผ็ดดอก
บ่ดี พอดี
บ่เผ็ดดอก
ตำบ่แหลก
ก็เลยออกสี
เลยออกสีไป
มันกินเผ็ดมันก็เลยออกสี
เออ แรกคนจะเห็นง่าย
ตอนบ่ายนี่สิให้มันรื้ออยู่ ให้เต้ยรื้อ
เก็บอันนี้ใส่
<laughs>
ปลั๊กไฟแม่เต้ยคือเอาไว้สูงแท้เต้ย ปลั๊กไฟ
เอ้ย
อยู่พุ้น
อยู่ห้อง
อยู่พุ้นแหม
ลูกพี่บอก
สายเขาต่อมาจังซั่น
โอ้ย ปลั๊กไฟอยู่นั่นแม่นับโตอยู่อะ
ยื้อบ่เถิงบ่
ง่ายง่ายง่ายลงมาปะ
ลูกพี่บอกให้ก่อน
ปล่อยเลย
เว้ย
เรื่องตอนบ่าย
ตอนบ่ายยังมาเลือก เที่ยวกล่องมาเก็บของ เก็บถ้วย เก็บจาน
สิย้ายกองไปก่อน
อีหยังก็ป้า
ลาวย่างไปหาป้านั่น
ผู้ใด
พ่อใหญ่ฤทธิ์
ย่างไปเฮ็ดหยัง
เอ้า ย่างไปเบิ่งห้องก่อนเพิ่นว่า
โอ้ย
ย่างสวนกันไปสวนกันมาอยู่เนาะ
เออ ห้องบ่เป็นอย่างนั้นดอก ห้องเฮาก็ไปเฮ็ดแล้ว เอาไปถูแล้ว แต่ว่าสิได้เอานั่นไปยิงคือประตูใหม่ ล็อกบ่ได้
งูล็อกมันบ่ตรง
เออ แรงสิให้ของ